วันนี้นะคะน้อยจะมาแบ่งปันนะคะ ในสิ่งที่น้อยได้ไปเรียนรู้มาจากคุณฟอนนะคะ ในถอดรหัสสมองสร้างความสำเร็จที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะเนาะอันดับแรกนะคะเรามาเข้าใจนะคะ หรือว่ามารู้จักสมองกันก่อนเนาะสมองของเรานะคะเขาบอกว่าสมองของเราเนี่ยชอบความชัดเจนนะคะ ยิ่งถ้าเราชัดเจนให้กับสมองเรามากเท่าไหร่ด้วยการเขียนเป้าหมายนะคะ มันสมองของเราเนี่ยมันก็จะพาเราไปถึงเป้าหมายง่ายขึ้นมากเท่านั้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เวลาที่เราเขียนเป้าหมายเนี่ยนะตอนตอนแรกเวลาเราเขียนนะ ใจเรามันจะฟูนะคะ เราจะมีพลังใจ มีพลังจิตนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายนี้ได้ง่ายๆ จะมาติดตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือตรงระหว่างทางนะคะ ตรงระหว่างทางเนี้ยนะ เราก็จะเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆนะคะ ตรงระหว่างทางนะคะ ก็จะมีทั้งคนหวังดีแล้วก็คนที่ไม่หวังดีกับเรานะคะ คนหวังดีเขาก็กลัวที่จะกลัวที่เราจะล้มเหลวนะคะ เขาก็จะมาเตือนเราว่าเราไม่สามารถทำได้หรอก เธออย่าไปทำเลยนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ รู้ไหมคะว่า สมองของเรานะคะ ก็เตือนเราด้วยนะ มันก็ไม่เชื่อเราด้วยนะคะ เขาก็จะเตือนเรานะคะว่า เฮ้ย เราไม่สามารถทำได้ เราจะทำได้เหรอ คนอื่นยังทำไม่ได้เลย เราจะทำได้ยังไงนะคะ พอเราคิดแบบนี้ซ้ำๆ ได้ยินแบบนี้ซ้ำๆนะคะ มันก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาค่ะ พอเรากลัวขึ้นมานะคะ ทีนี้ มันก็จะคิดว่า เออ จริงว่ะ มันยากนะงานเนี้ย มันไม่มีใครทำสำเร็จนะ ทีนี้พอกลัวแล้วนะคะ เราก็จะตอบสนองด้วยการ ไม่ลงมือทำค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราไม่ลงมือทำหรือว่าเราหยุดทำเนี่ย เราจะมีความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบาย สบายตัว สบายใจ ไม่ต้องทำอะไรแปลกแตกต่างจากคนอื่นแล้ว ไม่ต้องกลัวเพื่อนจะไม่คบเราแล้ว ไม่ต้องกลัวความคิดเห็นของคนอื่นแล้วนะคะ พอสิ้นปี อ่า เริ่มปีใหม่ เราก็อยากที่จะตั้งเป้าหมายใหม่ แล้วมันก็เป็นวนลูปเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเดิมทุกๆปีไป สังเกตตัวเองไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เป็นเรื่องของปกติ เพราะว่ามันเกิดจากนิสัยของเราเองนะคะ นิสัยของเรานะคะ ถ้าเราทำสิ่งไหนพฤติกรรมของเราเนี่ย ถ้าเราทำสิ่งไหนซ้ำๆ มันก็จะทำให้เราเกิดอาการชิน พอเราชินแล้วมันก็ทำให้เราเป็นนิสัยแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ คีย์ของมันคือ นิสัยของเราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ น้อยจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการเปลี่ยนนิสัยให้มีวินัยได้แบบง่ายๆได้ยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันค่ะ